Sit down. จะไปไหน จะไปไหนโอ๊ค
เออไม่
สวัสดีวันหยุดนะคะ สวัสดีวันหยุดนะจ๊ะสุขุสุขคน วันนี้เฮากับสิพาน้องหมาไปย่างแล้วจ้ะ บรรยากาศฝนตก
ฝนนะ
ฝนตกนะวันเนี้ย
ไม่ตก
ฝนตกแล้วก็ลม
ฝนไม่ตก
ฝนตกแล้วก็ลม
ลมนิดหน่อย
เตรียมตัวจ้ะสิพาน้องหมาไปย่าง บ่รู้ว่าสิไปย่างไสจ้ะแต่ว่าอั่น ทั้งฝนตกทั้งลม ไปกันเลยจ้า พร้อมไหม
หืม
พร้อมเราจะไปเดินไหนเนี่ย
ไปเดินแถวบ้าน
แถวบ้าน ไปเลยไปเลย บรรยากาศแถวบ้านจ้ะ ฝนตกถนนเปียก ลมพร้อม
อยากออกกำลังกายไหมวันนี้
ทำไม จะไปไหน
ไปออกกำลังกาย
โอ้ย
เดิน เดิน uphill
ไม่เหนื่อยนะ เหนื่อยนะ มันเปียกนะ
ไม่เป็นไรไม่ไกล แถวบ้านเนี่ย
<laughs> แถวบ้านมัน เฮ้ย มันหนาว ไปเดินไม่ต้องไปเดินไกลหรอก
ไม่มีเวลาหรอ
เอา
ไม่ ไม่ไหวหรอ ไม่ไม่ว่าง
ว่า
ใช่ พูดไทยไม่เป็นนะ
ว่างอยู่แต่ว่า จะไปจะมาทาสีไม่ใช่เหรอ ทาสีบ้าน
Yeah.
ไหนว่าจะมา painting ฮะ ไสว่าสิมาทาสี
Painting แปลว่าภาษาไทย
ทาสีบ้าน
สีว่า
ทาสี
ทาสี
เข้าใจไหม ฮะ
ทาสีตอนเย็นก็ได้
โอ้ย ตอนเย็นจะดูหนัง
ปีใหม่ไม่ดูหนังนะ
<laughs> ดูแล้ว จะดู บรรยากาศแถวบ้านจ้ะ หนาวหนาว หนาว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 เบิ่งสิพากันย่างขึ้นไปอัน เอ่อ เขาเอิ้นหยังเกาะ เทิงอันวิวจ้ะ เทิงวิวข้างบน สูงเติบอยู่แต่ว่าพลอยคร้านย่างขึ้นไป แต่ว่าแดนเพิ่นสิพาขึ้นไป มันอัน มันเป็นตมเด้จ้ะข้างบนนะ เดี๋ยวพลอยสิพาขึ้นไปเบิ่ง โอ้ยหนาว
See something
ฮะ
something
ไม่เห็น
ออกกำลังกายดีดี
ขึ้นเขา เบิ่งจ้ะโน่นพลอยกำลังสิย่างขึ้นเนาะ ไปเลย เบิ่งจ้ะพื้นตม ต้องใส่รองเท้ากัน รองเท้าบูทกันนั่น กันเปียกนะจ๊ะ กันน้ำกัน กันขี้ตม
น้ำไม่เข้านะ
เออ ไม่เข้าเห็นไหมใส่
สกปรกเพราะว่า
ตอนนี้เราก็อยู่บนเขาหลังบ้านแล้วนะจ๊ะบ่แม่นหลังบ้าน เขาแถวหมู่บ้านนะจ๊ะ เป็นหม้องที่คนพามาน้องหมามาย่าง แต่ว่าช่วงซัมเมอร์สิงามกว่านี้ แต่ว่าช่วงนี้ฝนตก
ฝนตกทุกวันนะ
อืม
ฝนตกแล้วก็มันหนาวด้วย
มันหนาว
เอ่อ
มันเปียกเนาะ
น้ำน้ำไม่ออกไป
อืม จากหนาวๆเหงื่อแตกแล้วร้อน ย่างขึ้นมา โอ้ ย่างขึ้นมาเหงื่อแตกเลยจ้ะ
อะไร เจอแล้ว
ร้อน <laughs> โอ้ย พลอยบ่ได้เอาอัน แนวอัน ไม้เซลฟี่มา ถืออันกล้องเอา พาลัดป่าลัดดงเลยจ้ะเบิ่ง ป่า พาลัดมาทั่วทีป โอ้ย นั่งเซาเมื่อยก่อนจ้ะ
มันเปียก
นั่งเซาเมื่อย
ไม่เปียกเหรอ
เปียก
ไม่เปียก
นั่งเสีย ไม่เปียกหรอก เมื่อยจ้ะ โอ้ย ไปจ้ะย่างไปอีกจักหน่อย ย่างไปทางนี้จักหน่อยก็สิลงเขา ลงเขาแล้วก็อ้อมกลับบ้านจ้ะ
คนทำอันนี้ไหม
เหรอนี่
เออ
ตอนไหน
ดูนน
เขาทำใหม่เหรอ
เออ เออ
เออแดนว่าเพิ่นเฮ็ดถนนใหม่จ้ะปกตินี่เปียกคัก
เออ
เป็นเป็นตม
นอนไหม
ไปจ้ะลมแห้ง ฟ้าวกลับบ้านจ้ะ ลมมันแห้งเบิ่ง ลมบ่ค่อยมีไผมาย่างเลยจ้ะฝนมันตก ออกมา
โอเคทุกคน ไปแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย